สวัสดีค่ะ เห็นอ้อยอยู่ในครัวอย่างนี้ แน่นอนว่าต้องมีเมนูอะไรมานำเสนอแน่นอน นั่นก็คือส้มตำค่ะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ และอ้อยก็ทานประจำเกือบจะทุกวัน แล้วก็จะทำส้มตำโดยใช้หัวโคลาบี้นี่นะคะ ที่ต้องใช้ตัวเนี้ย เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมะละกอหายากมาก หรือถ้ามีก็คือราคาแพงแสนแพงนะคะ ก็เลยจะใช้ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เจ้าหัวโคลาบี้เนี่ยมันมีความหวานมากกว่ามะละกอ และมีความกรอบเหมือนเอามะละกอไปแช่เย็นแล้วเอามาตำส้มตำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกเจ้าหัวโคลาบี้แล้วก็สับกันนะคะ นี่นะคะข้างในเจ้าหัวโคลาบี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือที่เราปอกเสร็จแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับให้มันเป็นเส้นกันค่ะ เจ้าหัวโคลาบี้เนี่ยน้ำมันเยอะมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมอ้อยไม่เอาที่ขูดมะละกอขูดให้มันเป็นเส้น แล้วเอาไปตำเนี่ยยิ่งตำน้ำเต็มครกเลยค่ะ อ้อยก็เลยจะสับให้มันเป็นเส้นใหญ่ๆ แล้วเอาไปคลุกไม่ต้องตำเยอะนะคะ และตอนนี้นะคะ วัตถุดิบเราก็พร้อมมากๆ มาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ก็คือเจ้าหัวโคลาบี้ที่อ้อยสับไว้แล้ว แล้วก็อ้อยขูดเส้นแครอทเพิ่มสีสันนิดหน่อย มะเขือเทศ กระเทียม พริก มะนาวนะคะ น้ำปลา ปลาร้า น้ำตาลปี๊บ แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ จะเห็นครกอ้อยเป็นแบบนี้ อ้อยใช้ขอบครกนี่นะคะ ในการลับมีดนะคะ สภาพเลยเป็นอย่างที่เห็น แล้วตัวนี้ใช้มาเกินกว่า10 ปีแล้วค่ะ อย่างแรกเลยกระเทียมค่ะ และตามด้วยพริกค่ะ หลังจากนั้นอ้อยก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ มะนาวค่ะ มะเขือเทศนะคะ น้ำปลาค่ะ และที่สำคัญก็คือปลาร้า ขวดเก่าหมดแล้วนะคะ นี่ถอยมาอีกขวดใหม่เลยค่ะ ชิมก่อนนะคะ โอเค เครื่องพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นลงไปคลุกเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ตำเยอะนะ เพราะว่าน้ำมันจะออกมาเยอะมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำจากหัวคอราบี้ของอ้อย เดี๋ยวมาชิมกันก่อนนะคะว่าจะมีความกรอบอร่อยแค่ไหน ได้ยินเสียงไหมคะ ความกรอบของเขานะคะ เหมือนเอามะละกอไปแช่เย็นข้ามคืนแล้วเอามาตำส้มตำอย่างนั้นแหละค่ะ กรอบและอร่อยมากๆ เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับนิวซีแลนด์ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอของอ้อยได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆให้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปทานส้มตำก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ